สรุปหลังเกมครับเป็นทางฝั่งของเชอรินครับสามารถชนะอังเคิลไปได้นะครับก็สามต่อศูนย์เซตนะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบสี่และยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามนะครับก็ต้องบอกว่าตัวของหนูบีมเองเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นนะครับในช่วงปลายเซตที่สองและปลายเซตที่สามนะครับโดยเฉพาะปลายเซตที่สามเนี่ยบีมมีจังหวะเสิร์ฟตัดแนวรุกได้ดีมากๆเลยนะครับทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับหนูบีมลงมานะครับโอกาสอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าลงมาเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเข้ารอบต่อไปของทางฝั่งของหนูบีมเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ ก็จะเข้าไปในรอบรองชนะเลิศครับเพื่อนๆอ่าต้องบอกว่าตอนนี้ครับเข้าใกล้แชมป์เข้าไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับทางด้านของทีมชเวลินของหนูบีมนะครับก็วันนี้ นะครับถามว่าผลงานดีไหมเนี่ยโดยรวมแล้วทั้งทีมเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ตามมาตรฐานนะครับอาจจะมีบางเซตที่อาจจะดูหวาดเสียวหวาดเสียวบ้างนะครับแต่ก็เนี่ยนะเกมกีฬาสุดท้ายแล้วก็ต้องไปวัดในเรื่องของความเฉียบคมและความเฉียบขาดแล้วก็เป็นชเวลินเนี่ยที่ทำผลงานได้ดีกว่าเลยครับเอาชนะอังเคิลไปได้ในรอบต่อไปครับในรอบรองชนะเลิศนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นเกมที่จะต้องเน้นเลยครับเป็นเกมที่จะต้องเน้นนะทำทำให้ดีนะครับเพราะว่าชนะได้เนี่ยก็จะเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับซึ่งเป้าหมายของตัวของชเวลินเนี่ยโอ๊คเชื่อว่าเขาก็ต้องการเป้าหมายในการเป็นแชมป์ให้ได้นะครับก็รอรุ้นกันครับว่าตัวของบีมเนี่ยจะได้ลงหรือไม่นะครับในในเกมรอบรองชนะเลิศซึ่งโอ๊คมองว่ามีโอกาสได้ลงสูงเพราะว่าตอนนี้ เดาใจโค้ชไม่ถูกเหมือนกันว่าโค้ชอาจจะต้องการเก็บตัวบีมไว้หรืออาจจะต้องการแบบว่า มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแท็กติกในเกมที่เจอกับในรอบรองหรือเปล่าเพราะว่าคู่แข่งก็แข็งขึ้นอะไรแบบนี้นะครับในเกมรอบรองชนะเลิศเนี่ยโอ๊คมองว่ากลยุทธ์แท็กติกเนี่ยก็มีมากขึ้นนะครับคือโดยตัวของบีมเนี่ยโอ๊คมองว่าบีมเหมาะกับบอลสไตล์ที่มีความรวดเร็วตามสไตล์ของนักกีฬาไทยอยู่แล้วนะครับโค้ชก็อาจจะเก็บไว้เพื่อเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นท่าไม้ตายนะครับในการที่จะเผด็จศึกนะครับในรอบรองชนะเลิศก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าด้วยเราดูตอนนี้ ขนาดทีมของชเวลินเนี่ยใหญ่มากๆเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับแล้วก็เลือกเล่นได้หลากหลายแท็กติกจริงๆนะครับตัวของบีมเองเนี่ยในรอบรองชนะเลิศโอกาสลงเล่นเนี่ย สูงมากๆแน่ๆนะครับในการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงเล่นนะครับก็มาร่วมเชียร์หนูบีมในการคว้าแชมป์ไปด้วยกันนะครับเสร็จสิ้นในรอบแปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถจะผ่านเข้ารอบต่อไปในรอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยได้แล้วครับก็นับถอยหลังครับกับการคว้าแชมป์ของบีมได้เลยนะเพื่อนๆนะบอกแบบนี้นะครับ นับถอยหลังกับการคว้าแชมป์ได้เลยจะไปถึงฝั่งฝันหรือไม่นะครับเรานับถอยหลังกันได้เลยนะเพื่อนๆนะเหลืออีกไม่กี่รอบแล้วแหละครับก็มีรอบรองแล้วก็รอบชิงถ้าไปได้แล้วก็ไปเป็นนับถอยหลังรอชูถ้วยแชมป์รอเชียร์รอให้กำลังใจบีมไปพร้อมๆกันนะครับขอให้ทำให้ได้ขอให้ทำให้ได้นะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้สรุปหลังเกมประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับเพราะว่าทีมของชเวลินเนี่ยค่อนข้างเหนือกว่าอังเคิลอยู่ประมาณนึงนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมีหวาดเสียวบ้างเล็กๆแต่โดยรวมแล้วก็โอเคผ่านไปได้แบบไม่ได้ยากเย็นนักนะครับเพื่อนๆอ้าวก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับก็วันนี้โอเกอร์ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะครับรอเชียร์รอลุ้นกันไปนะครับสำหรับ ลีกของหนูบีมนะครับร่วมเชียร์บีมให้ไปถึงฝั่งฝันในการคว้าแชมป์ให้ได้นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ